แล้วคนรักการเลี้ยงหมาเนี่ย สมมติเพิ่งมาเริ่มฝึกเนี่ย มันยากไหมมันยุ่งไหม
ละเอียดอ่อน
เป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ต้องละเอียดอ่อนถ้ายังคนไม่เป็นก็ไม่เป็นเอาไปเลี้ยงก็ตาย
อืม
ถ้าคนที่มีประสบการณ์เคยเลี้ยงมันไม่ได้ต่างกับเลี้ยงเด็กอ่อน
ครับ
เลี้ยงหมาหมาอ่อนหมาภาคแม่ไปอ่อนมันไม่ได้ต่างกับเลี้ยงเลี้ยงเด็กอ่อน
อ๋อ แล้วมันจะมีระยะที่แบบ พอมันโตแล้วมันแข็งแรงเหมือนคนไหมแบบ มันจะไม่ค่อยเจ็บป่วยแล้วเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันก็คือวัคซีนครบ
เหมือนกันนะครับ อ๋อ
พอวัคซีนครบก็อยู่ประมาณสามเดือนวัคซีนครบ
สามเดือนขึ้นไป
พอวัคซีนครบมันมีภูมิต้านทานแล้วถ้าตอนตอนที่มันมันเกิดมาใหม่ๆมันได้ภูมิจากแม่หลังจากเลิกนมหย่านมแม่นะภูมิมันจะหมด
ครับ ครับ
แล้วภูมิไปหมดช่วงนี้จะอ่อนแอต้องเลี้ยงดูอย่างระมัดระวัง
อ๋อ ครับ
การกินการอยู่ทุกอย่างต้องระมัดระวังเหมือนเลี้ยงเด็กอ่อน แต่ถ้าสมมุติว่า วัคซีนครบเมื่อไหร่ภูมิต้านทานเขามีเต็มที่มันก็จะมีความแข็งแรง
ครับ
ต่อสู้กับโรคภัยได้
อืม
เหมือนเด็กอ่อนนะครับเหมือนเด็กอ่อน
มีอะไรจะฝากคนชอบสุนัขหมาอะไร พูดได้ครับ
ก็มีอยู่รักก็ถ้ารักก็ขอให้รักจริง
ครับ
คือบางคนรักรักแต่แต่ว่าผิวเผินเอาไปเลี้ยงมันเหมือนจะคิดว่าซื้อไปเป็นของเล่นเนี่ยไม่ได้
ครับผมครับ
เพราะชีวิตเขาอยู่สิบกว่าปีเนี่ยต้องดูแลเขา บางคนตอนรักก็เลี้ยงพอโตแล้วก็ปล่อยทิ้งขว้างเป็นหมา
อืม
จรจัดก็เยอะแยะ
ครับ อ่า ตอนนี้เชิญคุณน้าแนะนำขายที่ไหนบ้างอะไรยังไงบอกเบอร์โทรได้เลยนะครับ
ก็ขาย ขายที่นี่ได้ทีเดียวที่ขายที่นี่ขายที่นี่ที่เดียวไม่ได้ลงลงลงเน็ตเพราะว่าเฉพาะตรงนี้ก็ไม่พอขายหรอก
ขายที่นี่ที่เดียว อ๋อครับแต่นี่ครับเดี๋ยวผมจะช่วยไปเผยแพร่แล้วครับ
ทางเน็ตนี่ หมาเราเป็นหมา คือเราขายมาอยู่ได้สิบปีเนี่ยตั้งขายมาสิบปีเนี่ยนั่นแสดงว่าเราต้องมีความซื่อสัตย์กับลูกค้า
ครับ อืม ครับอันนี้เรื่องจริงครับ เพราะว่าผมคนนครปฐมแล้วก็ผ่านตรงนี้เป็นประจำครับ บ้านผมอยู่ไม่ไกล ครับ
เราขายมาสิบปีเรายืนอยู่ได้นั่นแสดงว่าความซื่อสัตย์เราผมนั่งดูคนขายทุกคนจะหลอกลวงลูกค้าไม่ได้
อืม
อ่ามันลูกแท้เราจะบอกว่าแท้อันไหนไม่แท้ลูกผสมอะไรเพราะราคาบางคนกำลังซื้อมันมันน้อย
ครับ
มันก็ต้องซื้อพวกลูกผสมไปอะไรไป
ครับผม
ตามกำลัง
อ๋อ
อันนั้นแต่เราต้องแนะนำว่าอันนี้คือลูกผสมอะไรอะไรกับอะไรนี่คือความซื่อสัตย์
ครับ
แต่ถ้าเราหลอกขายหลอกขายโทษทีคนซื้อไปถึงบ้านเขารู้แล้วว่าเนี่ยถูกหลอกมาเขาก็ยังไม่เข้าเลย
อื ม ครับ
นะอยู่ได้ไม่นานก็เจ๊ง
ครับ และเอ๊ะแล้วไม่ไม่ทราบว่าซื้อหมานี่หรือซื้อลูกสุนัขไปนี่มีเหมือนซื้อของไหมครับ
เหมือน
เอ๊ะแบบไม่ไม่ตรงใจแล้ว พอไปสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแบบขอมาเปลี่ยนอะไรมีมีไหมครับ มีบ้างไหมครับ
นี่
ก็ได้นะครับ ร้านคุณน้าให้ไหมครับ
ได้ ได้
แต่ต้องเสียค่าเพิ่มเงินอะไรไหม
เราเราเราซื้อถูกลง เช่นสมมติเขาซื้อไปสามพัน
อ่า
เขาอยากจะเปลี่ยนเขาอยากพูดง่ายเอามาขายคืนดีกว่า
อ่าครับ
ขายคืนแล้วก็อาจจะซื้ออยู่สองพันสองพันห้า
อ๋อราคาอาจจะลงไปหน่อย
ลงมาหน่อยนะลงมาหน่อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสำคัญอยู่ว่าหมาต้องไม่เจ็บไม่ป่วยกลับมา
ตกไปบ้าง อ๋อ อืมดูสภาพก่อน
ตัวสภาพหมาต้องไม่เจ็บไม่ป่วยกลับมาเพราะการเจ็บป่วยเราไม่รู้ว่าเขาไปติดเชื้ออะไรเจ็บป่วยจะอะไรเราเอาเข้ามาตรงๆเดี๋ยวร้านเราก็หมด
ครับ ครับ
ทั้งร้านติดต่อ
ไอ้ที่เปลี่ยนใจนี่มันเพราะอะไรครับแบบไม่ไม่ถูกใจในนิสัยมันหรือว่าเอ๊ะไม่ชอบ
บางคนเอาไปแล้วเลี้ยงไม่เป็น
เลี้ยงไม่เป็นอ๋อ
มีปัญหา เลี้ยงไม่เป็นแล้วมีปัญหา
ครับครับ
ยกตัวอย่างเช่นเราไปให้อาหารก็ไม่เป็นเอาไปให้กินทำไม่ถูกไม่อะไรหมาไม่กิน นี่ก็มีอยู่ตัวนึง
อืม ครับ
นี่ตัวเลี้ยงไม่เป็นโทษทีกลับมาเขาบอกหมาเอาไปก็ไม่เดินหมาเอาไปก็ไม่กินพอกลับมาถึงร้านปุ๊บผมทำอาหารเสร็จก็ล่อแบบหิวโหยกลับมาถามแล้วเขาเลี้ยงยังไงครับ
อ่า อ๋ออ๋อครับครับ
เราก็สอนไปวิธีการเลี้ยงต้องยังไงเพราะมีเทคนิคอยู่ว่าหมาเนี่ย
ครับ
คนซื้อไปไม่ให้มีปัญหาเนี่ยก็คือต้องเลี้ยงกินอาหารที่เขาเคยกิน
อืม ครับ
สมมติเขากินอาหารยี่ห้อนี้อยู่คุณต้องไปเลี้ยงเขาด้วยอาหารยี่ห้อนี้และต้องทำอย่างนี้เหมือนอย่างที่เราทำแล้วหมามันก็จะกินต่อเนื่องโดยไม่มีปัญหา
อ๋อ อืม ครับ
แต่ถ้าสมมติเขาเคยเลี้ยงอย่างนี้อยู่เขาไปเปลี่ยนยี่ห้อเนี่ยโทษทีมีหมาตัวนี้เสี่ยงละ โอกาสถ่ายท้องมีละเลี้ยงแบบผิดวิธีก็มีโอกาสถ่ายท้องละมีปัญหาละ
อืม ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ที่คนจะซื้อไปตายไปตายก็เกิดจาก
อ๋อ
ไปเปลี่ยนอาหารไปเปลี่ยนบางคนเห็นลูกหมายังอ่อนอยู่ยังกินนมอยู่เอานมให้กินบอกเรียบร้อยทุกตัว
ครับ อืม
ตายหมด
ถึงขั้นตายเลยนะ
ถ่ายท้อง ถ่ายท้องแล้ว เข้าลักษณะนี้คุณจะเจอไหมถ้าไม่โคม่าไม่หาหมอ
อ๋อครับ
คือป่วยมันป่วยก็ป่วยไปมันยังยังยังพอแข็งแรงแต่ว่าป่วยอาการไม่ดีเงี้ยไม่หาหมอแต่หมาไปไม่ไหวแล้วจึงหาหมอยังไงก็ไม่รอด
อืม ครับ อืม แล้วประเภทแบบมามาคืนไม่เปลี่ยนคืนเลยก็มีไหมครับ
มี
ก็ได้ก็รับ
ถ้าได้ก็รับแต่เขาหมาเราต้องไม่เจ็บไม่ป่วยแต่เราซื้อถูกลงนะเพราะเราต้องซื้อหมาเข้าร้านอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
แต่เราซื้อเราก็ซื้อราคาซื้อตอนขายเข้าไปคือราคาขาย
ครับครับ
เราบวกกำไรแล้วก็กลับมาขายเราก็
ก็คือที่นี่เปลี่ยนได้ถ้าไม่ถูกใจไม่พอใจ
ได้ ได้ว่าไปตามต่อ
ไม่ไม่มีตัวไหนเปลี่ยนไม่ได้
ได้
แต่ราคาจะตก
ราคา
สภาพต้องดี
ได้
ครับ
คือคือเราต้องมีพูดง่ายๆครับมาเปลี่ยนเนี่ยเราต้องหนึ่งมีอัตราเสี่ยงมี
ครับ
บางครั้งเราดูว่ามันเพิ่งจะเริ่มอาการแล้วกลับมาแล้วป่วยเราก็เสี่ยงเหมือนกันไม่ไม่เสี่ยง
อืม ครับอืม
เขาไปเลี้ยงผิดๆอ่ะ
ครับ
กลับมามาป่วยตายกับเราเนี่ยเราก็เราก็เลยต้อง เขามาเปลี่ยนซื้อไปสามพันผมซื้อกลับสองพัน
อืม
โอเคก็โอเคไม่โอเคก็
ครับครับ